ไอเดียร้านกาแฟเล็กๆ นะคะ ไอเดียร้านกาแฟสำหรับใครที่อยากจะทำร้านกาแฟนะ ไอเดียร้านกาแฟนะ มุมนั่งเล่น อันนี้ก็มุมนั่งเล่น ไอเดียร้านกาแฟเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นชั้น อันนี้ก็เคาน์เตอร์วางช้อนเชิญ ซ้อน วางขนมตรงเคาน์เตอร์ ไอเดียร้านกาแฟเล็กๆ เก๋ๆ นะ น่าสนใจมากเลย เป็น ไอเดียเก๋ๆ สำหรับร้านกาแฟนะคะ
พอแล้วค่ะ ไป ไป สวย
อ่ะ ถือ สุมาลีจะไปขายกาแฟ
ไป สุมาลีไปขายกาแฟ ไป
รับกาแฟอะไรดีคะ
เอาอเมริกาโน่ค่ะ เอสเปรสโซ่ค่ะ เอาสองช็อตนะคะ เอสเปรสโซ่
เว้ย เก๋เนาะ เก๋มาก ไฟเขา โซฟงโซฟา สวยงาม โอ้ย มีแต่อันงามๆ พี่น้อง ตัวนี้น่ารักดี ตัวนี้ก็สวยเหมาะเจาะดี โอ้ บ่อึดบ่อยาก มีแต่แนวสวยๆ งามๆ ลิง ลิง เตียงแบบนี้ก็เก๋ไก๋ มีชั้น มีชั้นเก็บของ เป็นเตียงนอนเด็กน้อย